อยากให้อาจารย์ช่วยให้ความหมายของสติหน่อยครับ
สติเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์เนาะมนุษย์มีอยู่แล้วอย่างคุณจะมาบ้านนี้เนี่ยคุณปั่นจักรยานมาเนี่ยคุณต้องมีสติรู้ว่าคุณจะมาที่ไหนไม่งั้นคุณก็จะไป คนละที่คนละทางเลยเราจะเดินไปห้องน้ำเราต้องมีสติว่าเราเดินไปห้องน้ำสติตรงนี้คือรู้เป้าหมาย ที่เราจะทำอยู่ อันนี้เป็นสติในระดับชีวิตประจำวันซึ่งท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่า แม้แต่ไก่แม้แต่หมามันก็มี แต่สติระดับเนี้ย มันไม่พอที่คนเราต้องฝึกสติเนี่ย มันต้องการ ระลึกรู้ที่ ละเอียดขึ้น ชัดเจนขึ้นเช่นสมมุติว่าเราคุยกับคนบางคนแล้วเราโกรธเงี้ย ให้เรารู้เท่าทันตัวเองว่าเราโกรธไอ้นี่มันจะช่วยให้เราเป็นอิสระจากความโกรธได้มากขึ้นเป็นต้นเนาะหรืออารมณ์อื่นๆความรู้สึกอื่นๆด้วย
ทีนี้คำว่าสติกับสมาธิเนี่ยต่างกันยังไงครับสองอันนี้
สำหรับผมเนี่ยสติคือการที่เราเอาใจใส่เรื่องใดเรื่องหนึ่งทีนี้ถ้าจิตใจเราจดจ่อกับเรื่องนั้นนานสติอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานตรงนั้นก็เป็นสมาธิแต่มันมีความตื้นความลึกต่างกันเยอะในเรื่องสมาธิเนี่ยนะสมมุติว่าเราตั้งใจจะอ่านหนังสือ เราเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วเราจดจ่ออยู่กับหนังสือสติตอนแรกก็เอาใจใส่ที่จะอ่านหนังสือถ้าเราสามารถจดจ่อหนังสือได้นานตอนนั้นเราก็มีสมาธิถ้าคุณต้องการมีสติคุณก็ต้องมีสมาธิระดับหนึ่งด้วยคุณถึงจะมีสติได้
การฝึกสองอย่างนี้มันต่างกันไหมครับ
อย่างที่ผมฝึกเนี่ยคือตัวสติเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ นำปัญญามาใช้ประโยชน์เมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องคุณปั่นจักรยานเข้ามาหาผมเนี่ยสติต้องรู้ว่าคุณจะไปที่ไหนแล้วคุณก็ปั่นจักรยานไปตามนั้นไอ้ความรู้แบบเนี้ย มันเป็นความรู้ระดับที่ไม่ต้องละเอียดอ่อนนะ แต่ถ้าเป็นความรู้ที่เราจะรู้ว่าเรากำลังโกรธ และมันต้องรู้ว่าความโกรธนี่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามธรรมชาติไม่ใช่ความโกรธนี่เป็นของเราเนี่ยสติแบบนี้เนี่ยมันอาศัยสติของการฝึกให้จิตมีพลังมีความนิ่งระดับหนึ่งแล้วก็นำเอาปัญญาที่เห็นว่าความโกรธเนี่ยไม่ใช่ของเราเนี่ยเป็นสิ่งเป็นตามธรรมชาติเนี่ย คือเวลาโกรธปั๊บเราไม่ตัดสินว่าความโกรธมันไม่ดีความโกรธมันแย่ตรงนั้นเราโอ้นี่ธรรมชาติกำลังโกรธแต่เราไม่เป็นเจ้าของความโกรธนั้น อันนี้ก็คือการที่สติ กับปัญญาเนี่ยมาประกบกันเพื่อที่เราจะ ดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันของเราได้สมมุติว่าคุณปั่นจักรยานมาเนี่ยถ้าคุณมีสติเพียงรู้ว่าคุณไปที่ไหนแล้วคุณก็ปั่นไปเรื่อยๆใจคุณก็ลอยไปเรื่อยๆได้คิดเรื่องคิดนู่นคิดนี้ได้แต่ก็พอประคองทางได้แต่ถ้าละเอียดกว่านั้นเรารู้จังหวะ ที่เราเท้าเราขยับเวลาเราปั่นจักรยานไปด้วยไอ้อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวสติที่จะเพิ่มพลังให้กับสมาธิในตัวเราได้ด้วย คือเราไม่ได้มุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียว แต่เราเอาใจใส่กระบวนการด้วยตัวสติเนี่ยเป็นตัวเอาใจใส่กระบวนการระหว่างที่เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มพลังสติให้เรามากขึ้นเรื่อยๆ สติมันก็จะละเอียดอ่อนกว่าการที่เราจะไปจุด A เราเดินไปจุด A พอถึงจุด A แล้วเราอ๋อนี่เราถึงแล้วอะไรเงี้ย แต่ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยเรารู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่ถ้าเราฝึกแบบละเอียดเนี่ยระหว่างที่เราเดินไปจุด A เราก็รู้ทุกจังหวะที่เราก้าวเดินไป อันนี้ก็เราดูแลกระบวนการด้วย ไม่ได้ดูแลเฉพาะเป้าหมาย ทั้งเป้าหมายและกระบวนการเป็นหนึ่งเดียวกันมรรคและผลเป็นหนึ่งเดียวกัน
เมื่อเรามีสติอยู่เนี่ยเราสามารถคิดได้ไหมครับ
มีสติขณะที่คิดก็ได้ สติรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ก็ได้ สมมุติว่าเราจะตรึกตรองเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะคิดแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สติก็จดจ่ออยู่กับเรื่องปัญหานั้น อันนี้ก็ทำได้ สมมติว่าปกติคนทั่วไปเวลาเดินเจริญสติหรือเดินจงกรมเนี่ย ก็อยู่กับเท้า อยู่กับเท้า อยู่กับเท้า ซ้ายขวาแล้วแต่ แต่ถ้าเราต้องการแก้ปัญหาด้วยการตรึกตรองเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องใช้การคิด เราก็คิดเรื่องนี้เรื่องเดียว เวลาเราก้าวไปก้าวกลับก้าวไปกลับเราถ้าจิตไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาเรื่องนี้เรื่องเดียว อันนี้ก็สติขณะที่กำลังคิด
จำเป็นไหมครับเมื่อฝึกสติสมาธิเนี่ยต้องกำจัดความคิดออกไปไม่คิดเลย
ความคิดเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตามรู้มัน ความคิดเป็นฐานหนึ่งของการที่เราจะเจริญสติได้ อย่างเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เราได้ยินเสียงนก อันนี้ก็เป็นเสียงนกก็เป็นฐานของเราได้สำหรับการเจริญสติ ว่าเรากำลังได้ยินอยู่ แต่การที่เราจะเห็นความคิดของเราเนี่ย ฐานกายมันจะต้องแน่นหนาก่อน สติในฐานกายเราดีเนี่ย เราจะไปรู้ฐานอื่นได้ง่ายขึ้น คือฐานของการฝึกสติเนี่ยมันมีกายนะในร่างกายของเรา ลมหายใจของเรา เท้าที่กำลังเดิน เท้าที่กำลังปั่นจักรยานนี่เป็นฐานกาย ฐานกายเป็นฐานพื้นฐานของการฝึกสติ แต่ก็มีครูบาอาจารย์บางสายที่เล่นฐานใดฐานหนึ่งโดยเฉพาะไปเลยก็ได้ ท่านอุบาสิกากีเขาสวนหลวงนี่ท่านดูเรื่องความคิดเลย มุ่งดูความคิดเป็นหลัก
เราจะรู้นี่ครับว่าตอนเนี้ยเรามีสติแล้วเราจะรู้นี่ครับ
ถ้าเรามีสติอยู่เราจะอยู่กับปัจจุบันเยอะนะ อยู่กับปัจจุบันเยอะ เราจะห่วงอนาคตหรือว่ากังวลกับอดีตน้อยลง ผมเอาการอยู่กับปัจจุบันเป็นตัวตั้ง เป็นตัวสำคัญ อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราทำอยู่ในเรื่องนั้นๆเนี่ยเฉพาะหน้า อย่างเราใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างเงี้ยใช้ เต็มที่ไหมเต็มที่กับมันก็คืออยู่กับมันนะไม่ใช่ว่ากำลังอ่านหนังสือเล่มนี้ ห่วงไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นปกตินะเราจะต้องห่วงอยู่แต่ถ้าเรารู้ปั๊บเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเราต้องกวาดบ้านเราก็อยู่กับการกวาดบ้านเรากำลังคุยกันแบบนี้ก็อยู่กับการคุยกันแบบนี้หรือเรา ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ สบายๆอยู่กับการล้างถ้วยล้างชามอะไรเงี้ยอยู่กับมันเต็มที่กับเรื่องอะไรที่เราต้องทำเราอยู่กับมันเต็มที่
การมีสติ ไปทำชั่ว สติในการพูดโกหก สติในการทำร้ายคนอื่น อย่างนี้ถือว่ามีสติไหมครับ
อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะยิงปืนเนี่ยมันต้องมีสตินะ เราถึงจะยิงได้แม่นมันในแง่นี้เนี่ย จะเห็นว่า ศาสนาพุทธเราไม่ได้สอนเฉพาะเรื่อง สติอย่างเดียว เราสอนเรื่องศีลด้วย สอนเรื่องปัญญาด้วยศีลสมาธิปัญญาสติมันอยู่ในหมวดสมาธิ มันต้องทั้ง3ส่วนหรือทั้ง8องค์ของอริยมรรคอะไรเงี้ยมันต้องไปพร้อมๆกันความคิดที่จะไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำร้ายตนไม่ทำร้ายคนอื่นเนี่ยเป็นฐานสำคัญที่ทำให้เราไม่ใช้สมาธิเป็นในทางทำร้ายคน คนที่ใช้สมาธิเพื่อคิดค้นเรื่องอะไรลึกๆซึ้งๆซึ่งเป็นโทษก็มีเป็นคุณก็มีไอ้ฉะนั้นศีลและปัญญามันจะเป็นตัวนำทางให้เรารู้ว่าเราฝึกสมาธิฝึกสติไป เพื่ออะไร
ในมรรคแปดก็จะมีข้อที่เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิ จะเป็นยังไงครับ ถึงเรียกว่าเป็นสัมมาแล้ว
มันเป็นสัมมาในแง่ที่เอาไปใช้เพื่ออะไรคือสัมมาสติสัมมาสติมันเพื่อจะเห็นธรรมชาติตามที่เป็นจริงเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นโลกตามที่มันเป็นจริง เพื่อเราจะได้ปล่อยเราจะได้วาง เราจะได้ละเพื่อจะลดการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิถ้ายิ่งฝึกแล้วยิ่งรู้สึกตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่ยิ่ง เอาตัวเองศูนย์กลางมากขึ้นไอ้อย่างนี้ผมถือว่าไม่ใช่สัมมาสมาธิ หรือว่าเราฝึกสมาธิเพราะว่าอยากมีฤทธิ์อยากเก่งกว่าคนอื่น อยากเห็นนั่นเห็นนี่อะไรเงี้ย เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์หาประโยชน์อะไรเงี้ยไอ้นี่ก็ ผมถือว่าไม่ได้เป็นสัมมาสติไม่ได้เป็นสัมมาสมาธิคือมันต้องมีตัวสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำอยู่แล้ว
สัมมาทิฏฐิที่ว่านั้นคืออะไรครับ
อริยสัจสี่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลย อริยสัจสี่นี่เป็นแผนที่บอกว่าชีวิตคนเดินไปทางไหนนั้นถ้าเรารู้ว่า ชีวิตที่ ทุกข์น้อยมันเป็นชีวิตที่ต้องลดโลภโกรธหลงอันเนี้ย เราฝึกสมาธิฝึกสติก็เพื่อจะลดโลภโกรธหลง โลภโกรธหลงเนี่ยเราไปกำจัดมันไม่ได้หรอก เราเห็นเท่านั้นนะเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นเราถึงจะลดโลภโกรธหลงลงได้ ถ้าเราไม่เห็นเราลดไม่ได้หรอก มันไม่ได้เกิดกับความตั้งใจว่าเอ้ยกูจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่ได้ แต่ถ้ามันเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโลภโกรธหลงมันค่อยๆเบาลง อันนี้ผมว่าเป็นสมาธิที่สำคัญ มีแผนที่ใหญ่ และก็ มีตัว เตือน ให้เห็นความจริงของชีวิตอยู่เสมอ
ทีนี้อาจารย์ครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าที่เราฝึกอยู่เนี่ยมันถูกต้อง
ผมว่าผมเองผมใช้ 2-3 อย่างเนาะ ผมใช้ คำสอนครูบาอาจารย์ที่เชื่อถือได้ อย่างอาจารย์พุทธทาสอย่างสมเด็จประยุตโต อย่างหลวงพ่อพุธอย่างอาจารย์สุเมโธอะไรเงี้ยนี่เป็นครูบาอาจารย์ที่ผมฟังดูแล้วผมรู้สึกว่าเชื่อถือได้อีกทางหนึ่งก็ดูว่าชีวิตเราเบาขึ้นไหมเบาลงไหมโปร่งเบาโปร่งขึ้นหรือเปล่าคือถ้าปฏิบัติแล้วถูกต้องเนี่ย ชีวิตเราก็จะเบาลงจะปล่อยวางได้มากขึ้น
แปลว่าเราต้องมีครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับต้องมีสายที่ยึดเอาไว้
ต้องมีครูบาอาจารย์เรื่องครูบาอาจารย์จะช่วยกระจกเป็นสะท้อนเป็นตัวอะไรเงี้ย เรื่องครูบาอาจารย์นี้จะช่วยเยอะมากนี่ถ้าแบบโบราณก็ไปอยู่กับครูบาอาจารย์เลยอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะคอยกำลาบคอยปราบคอยอะไรเราเพราะว่า มนุษย์เรามัน ถ้าไม่มีครูเนี่ยโอกาสจะหลงตัวเองมันเป็นไปได้เยอะมากคนปฏิบัติธรรมที่หลงตัวเองก็มีเยอะปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกตัวเองวิเศษกว่าคนอื่น แน่กว่าคนอื่นเราเป็นคนดีกว่าคนอื่นเนี่ยนี่ก็เป็นความหลงที่มันเกิดขึ้นได้ต้องได้ครูบาอาจารย์ที่เรารู้สึกว่า เราศรัทธาเราเลื่อมใสคำสอนแบบนี้ ถูกกับนิสัยของเราอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เคยบอกว่า OSHO เนี่ยเป็นศาสดาปลอมเพราะอะไรอาจารย์ถึงบอกอย่างนั้นครับ
เพราะผมรู้ประวัติเขาเนี่ยผมอ่านประวัติเขาประวัติตั้งแต่เขาไปอยู่ที่อเมริกาแล้วถูกไล่ออกมาจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงหรือปลอม สำหรับผมมันอยู่ที่ครูที่สอนมุ่งไปที่ความโลภความโกรธความหลงหรือเปล่าอย่างน้อยในช่วงที่แกอยู่อเมริกาเนี่ยแกเป็นคน มีความโลภเยอะมีราคะจริตเยอะอะไรเงี้ยแต่เป็นคนฉลาดเป็นคนที่เอาเรื่องนู้นมาโยงเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ไปโยงเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแล้วพยายามสังเคราะห์อะไรของตัวเองขึ้นมาทำให้คนเข้าใจง่ายอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เขา มาอยู่อินเดียแล้วก็มีคนตามเขาเยอะเหมือนกันการสอนเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญเนี่ยผมว่านี่ผิดคำสอนพื้นฐานในศาสนา มันต้องเลวร้ายพอจริงๆเนี่ยถึงโดนไล่ออกจากอเมริกาได้ใช่ไหมในอเมริกามันเป็นโลกที่ให้เสรีภาพคนเยอะมากผมก็ถือเรื่องพวกนี้นะ ดูเรื่องพวกนี้แต่ตอนหลังๆนี่แกมาอยู่อินเดียแล้วแกเป็นไงมั่งแกจะบรรลุธรรมหรืออะไรนี่ผมไม่รู้แต่รู้ว่ามีคนนับถือแกเยอะอยู่ผมว่าไม่ว่าคำสอนของใครเราต้องเอาลองปฏิบัติดูแล้วมันใช้ได้ไม่ได้มันลดความหลงของเราได้ไหมลดการเอาตัวเราเองไปศูนย์กลางได้ไหมตัวชี้วัดมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยในชีวิตเรามันเบาขึ้น สบายขึ้น มันก็ใช่ ถ้ามันไม่เบาขึ้นไม่สบายขึ้นก็ต้องดูว่าเราปฏิบัติถึงหรือเปล่าหรือคำสอนมันผิดหรือเปล่าแม้แต่ของครูบาอาจารย์ที่นับถือเราก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วย พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้แต่ คำสอนที่ท่านสอนเองเราก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อเนาะมันต้อง เอามาลองมาใช้ดูมันใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าอาจารย์ต้องเขียนพวกเรื่องสั้นหรือนิยายแล้วมีหัวข้อว่าสติอาจารย์จะเขียนประมาณไหนครับถ้าให้นึกไม่ไหว
<laughs> ผมก็จะเขียนให้เห็นว่าชีวิตคนที่ไม่มีสติมันเป็นยังไง มันเผชิญทุกข์ยังไง แล้วก็ ให้เห็นความขัดแย้ง ในตัวเอกเพราะว่ามนุษย์เรามันต้องมีสติเท่านั้นมันถึงเห็นความขัดแย้งในตัวเองได้ ว่าต้องเลือกระหว่าง A กับ B อย่างเงี้ยระหว่างจะละเมิดคนอื่น กับการไม่ละเมิดคนอื่นอะไรเงี้ย ให้เห็นตัวนี้ อันนี้เป็นตัวสติทำให้ คนเห็นสติเกิดสติได้ แต่มันก็ทำได้หลายแบบนะนิยายนี่มันกว้างขวางมาก อย่างถ้าเราดูเรื่องเหยื่อธรรมเนี่ย ไอ้ตัวสารวัตรเจแวร์เนี่ยจริงๆมันอยู่ในตัวเราทุกคนนะ แต่มันเป็นตัวร้ายที่เด่นอยู่ในเรื่องนี้คนเขียนเก่งมากที่ทำให้เราเห็นตัวนั้นนะ เอาตัวนั้นในตัวเราออกไปเต้นเป็นฉาบอยู่ข้างนอกได้
แล้วระหว่างเขียนครับอาจารย์จะมีสติยังไงครับ
ก่อนเขียนก็ต้องมีข้อมูลก่อนใช่ไหม หาข้อมูลก่อนอะไรเงี้ย หาข้อมูลมาแล้วก็มาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่อะไรเงี้ยนะเป็นกลุ่มเป็นอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มันจะมีสติไม่มีสติมันอยู่ตรงที่ว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จไอ้ตอนนี้มันเริ่มไม่มีสติแล้วเริ่มไม่อยู่กับปัจจุบัน ถ้าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ตอนนี้หาข้อมูลก็หาข้อมูลทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนี่นี่ ได้ข้อมูลแล้วมาจัด คือสติไม่สติในเรื่องเขียนหนังสือกับในเรื่องอื่นคล้ายๆกันนะ สมมุติว่าเราเห็นจานกองโตเราต้องล้างจานอย่างเงี้ย ถ้าเรามีจานกองโตแล้วโอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จทันทีพอล้างไปลูกนึงอยากให้มันเสร็จทั้งหมดเลยเหมือนกัน ถ้าเขียนบทความเนี่ย เริ่มจดไป 2-3 ย่อหน้าเมื่อไหร่จะเสร็จทันทีเมื่อไหร่จะเสร็จทันที เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่เรากำลัง อยู่ย่อหน้านี้กำลังทำความคิดนี้ให้ชัดอันนี้ก็รู้แล้วตอนนี้เราไม่มีสติ ถ้าสติมันก็อยู่กับ ทุกย่อหน้า ทุก ถ้อยคำเขียนออกมาอยู่กับมันเต็มที่กับมันเลย อันนี้ก็ได้ข้อคิดจากครูบาอาจารย์ด้วยนะที่มีคน ไปถามท่านอาจารย์พุทธทาสท่านสร้างเรือ2 ลำที่สวนโมกเนี้ย มันก็หลายปีกว่าจะเสร็จเพราะว่าเหตุปัจจัยต่างๆใช่ไหมมัน มีคนไปเห็นแล้วโอ้ยอาจารย์เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักที อาจารย์บอกมันเสร็จอยู่ทุกวันนะเท ทรายไปปุ๊กกี่หนึ่งมันก็เสร็จแล้วนะหนึ่งบุกกี่มันก็เสร็จเป็นหนึ่งบุกกี่แล้วเนี่ยไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันต้องอาศัยครูบาอาจารย์มาสะกิดแต่ถ้าเรารู้นี้ตั้งแต่เด็กๆมันก็วิเศษ อยู่กับปัจจุบันได้ตั้งแต่เด็กๆนี่ก็ถือว่าวิเศษมากนะ ถ้ามีคนเนี่ยถ้าสอนศาสนาพุทธมันต้องสอนเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆสอนได้ ผมเชื่อว่าสอนได้
แล้วอาจารย์เห็นว่าควรสอนเด็กเรื่องสติยังไงครับ
ผมว่าสอนได้เลยนะการเดินจงกรมการนั่งสมาธิ การตามลมหายใจ อุบายต่างๆเยอะแยะไปหมดสอนได้ผมว่าควรจะมีชั่วโมงสอนเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ต้องหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้เรื่องนี้ถ้าคนไม่รู้เรื่องนี้มันก็สอนไม่ได้หรอก ถ้าคนไม่ได้ฝึกมามันก็สอนไม่ได้เนี่ยการให้ดูจิตดูใจตัวเองอะไรพวกนี้มันทำได้ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
แล้วเด็กเองจะสนใจเรื่องสติได้ไงครับหรือจะมีอะไรที่จะช่วยเขาสนใจในเรื่องของสติ
เด็กจะสนใจยังไงมันก็อยู่ที่ทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในเนาะปัจจัยภายนอกมันก็ต้องมีแรง กระตุ้นจากผู้ใหญ่จากสื่อจากครูบาอาจารย์ภายในมันก็ต้องเห็นทุกข์ รู้ว่าชีวิตมันถ้าเราไม่มีสติแล้วมันจะทุกข์เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องง่ายๆสติคัดหยาบๆเดินไปสะดุดหินเดินไปเตะชนต้นไม้ชนโต๊ะชนอะไรเงี้ยไอ้อย่างงี้มันก็เป็นเรื่องไม่มีสติเด็กควรจะเรียนรู้ที่จะอ่านใจตัวเองตั้งแต่เด็กๆด้วย
ขยายความเรื่องอ่านใจหน่อยครับ
หมายความว่ามีเวลาใคร่ครวญ ก่อนกลับบ้านเป็นไงวันนี้มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ทบทวนดูซิโอ้ตอนนั้นวิชาเลขหนู ทำได้หนูดีใจมากเลยโอ้ยเจอภาษาอังกฤษนี่หนูไม่ชอบเลยนะหนูใจหนูขุ่นมัวมากอะไรเงี้ยคือให้หัดมองเข้าไปข้างใน หัดเรียนจากข้างในตัวเอง แล้วถ้าครูนำเป็นก็จะสามารถนำได้ อะไรมันทำให้เราใจฟูอะไรทำให้เราใจแฟบอะไรก็สอนต่อไปได้ในเรื่องปัญญาแต่การที่ หันกลับมาทบทวนตัวเองดูตัวเองมันช่วยเยอะเหมือนกัน
มีคำแนะนำอะไรพิเศษไหมครับให้กับน้องๆเด็กๆ
แต่ละคนมันต้องหาตัวเองเนาะ แต่ละคนต้องหาตัวเอง แต่ถ้าเห็นคุณค่าของการฝึกสติเนี่ยก็หาครูบาอาจารย์หาพี่เลี้ยงหาชุดอบรมที่เขาสอนเข้มข้นอะไรเงี้ยถ้าสนใจจริงจังก็ไปเข้าเรียน5วัน7วันอะไรเนี่ยที่นั่นที่นี่10วันเลยเนี่ยที่นั่นที่นี่เหมือนกับเรา ไปฝึกขี่จักรยานแหละก่อนออกถนนใหญ่ก็ ไปฝึกขี่จริงๆจังซะหน่อยแล้วค่อยออกถนนใหญ่มันก็ปลอดภัยขึ้นเวลาขี่บนถนนใหญ่